สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาสูดอากาศจ้า มามามาจ้ะ มาสูดอากาศนำกัน มาเบิ่งดอกไม้จ้ะ พี่น้อง อันนี้ดอกหยังจ๊ะ อยู่ยุโรปเฮา มันสวยมากเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันสวยมากเลยจ้ะพี่น้อง มันสิเป็นคืออัน บ้านเฮาฮ้องดอกหยังล่ะพี่น้อง ดอก มันสวยงามมากเลยอะจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง มันแบบเห็นแล้วมันก็หยุดไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ จะหยุดดูไม่ มันสิมาบ่เบิ่งบ่ได้นะพี่น้อง มันแบบสวยแบบสวยอะจ้ะพี่น้อง สวยมาก มันหลายอีหลีพี่น้อง เขาเจ้าปลูกไว้ ปลูกไว้บ่หรือมันหยัง อันนี้ก็บ่ฮู้คือกัน มันเป็นของ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง มันสวยมากเลยจ้ะ มันเป็นสวนสาธารณะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ปั่นจักรยาน เนี่ยค่ะ ปั่นจักรยานมาก็เลยเห็น ปั่นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เอ้า ดอกหยังน้อนี่น้อ คือสวยแท้ ก็เลยอยากเอามาให้พี่น้องเบิ่งนำจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ มันหน้าร้อน มันเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นหยังที่แบบธรรมชาติ ธรรมชาตินะจ๊ะพี่น้อง บ้านเขานะมันเยอะมากเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยอยากเอามาให้ชมนำกันจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกอันนี้ อันนี้นะจ้ะพี่น้อง มัน เบิ่งพี่น้อง มันกำลังสิบานค่ะ เบิ่งดอกจูมมันพี่น้อง ดอกจูมมันเนี่ยจ้ะ เนี่ยเพิ่นกำลังสิ เนี่ย นี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเห็นแสงแดดเนี่ยค่ะ กำลังรอบานสะพรั่งเลยเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง อยากเอามาฝากจ้ะ สวยๆ งามๆ นะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ไผฮู้ก็บอกแหน่เด้อจ้ะ ทางยุโรป อยากรู้ชื่อมันเนาะ นี่ดอกอะไร นี่จ้ะ นั่น น้อง เสียบไปอยู่ในรูหูเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ จ้ะ ทางแวะ ทางแวะ ทางผ่าน นี่ค่ะ มาชมนำกันนะพี่น้องเนาะ มันสวยงามมากเลยจ้ะพี่น้อง ดูดู ลมพัดเพิ่นไพสวัยสว่าง นี่จ้ะ เนาะ โอ้ย สุดสุดสุดเลยพี่น้องเอ้ย ทางไหนพุ่นน่ะ เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละจ้ะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกันจ้ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ